สวัสดีจ้า ไม่ได้มารีวิวขนมจ้ะแต่ว่าจะมา ให้ดูผง กันความชื้นจ้ะมันจะมีซองหน่อยๆอยู่ในกล่องขนมต่างประเทศจ้ะ ถ้าเป็นของบ้านเรามันก็เป็นภาษาไทยใครก็อ่านออกใช่ไหมแต่ว่า ถ้ามันเป็นของต่างประเทศขนมต่างประเทศที่มันไปวางขายในซุปเปอร์มาร์เก็ตบ้านเรา เราก็อ่านไม่ออกเนาะว่ามันเป็นซองอะไรยังพวกไอ้บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนี่มันก็จะเป็นซองแบบคล้ายกันเนาะ จะคล้ายกันมากอาจจะคิดว่าเฮ้ยมันเป็นพริกหรือว่าเป็น รสชาติแบบเขาเรียกอะไรนะ <laughs> ผงปรุงรสเนาะอาจจะคิดว่าผงปรุงรสก็จะเทใส่เนาะเพราะว่าอ่านไม่ออกแล้วก็ คนบ้านเราแถวชนบทเนาะ เด็กน้อยอย่างงี้ คนเฒ่าก็ไม่รู้ว่ามันซองอะไรมันเป็นขนมที่คนเฒ่าไม่เคยกินเนาะเห็นเด็กน้อยซื้อไปกิน คนเฒ่าก็ไม่รู้ก็จะฉีกให้เด็กน้อยกินไปเนาะเด็กน้อยก็ อ่านไม่ออกเหมือนกันเห็นมันอยู่ในถุงขนม ก็คิดว่ามันเป็นผงปรุงรสนะก็ จะเทใส่เพราะว่าสมัยนี้ ขนม หลายๆอย่างมันจะมีผงปรุงรสให้ด้วยเนาะ เขาเรียกว่าอะไรนะพวกเครื่องเทศอะไรแบบเนี้ยเนาะจ้ะ นี่ฉันก็จะเอามาให้ดูอย่างหนึ่งจ้ะฉันซื้อขนมโมจิมาเนาะ ขนมโมจิจ้ะ ฉันก็แกะกล่องเนาะ แกะกล่องมาแล้วเราก็จะเห็นมันเป็นขนมแบบนี้จ้ะ ขนมโมจิเนาะ เสร็จแล้ว เราก็จะแกะจ้ะ ขอโทษจะไม่ค่อยถนัดเพราะว่า ขาตั้งกล้อง <laughs> จ้ะ เห็นไหม นี่ ขนมโมจิก็มีจ้ะนี่ แล้วใครจะอ่านออกละจ๊ะ นี่มันมีภาษาไทยไหม ไม่มีจ้ะ เห็นไหม ไม่มี ถ้าเป็นประเทศไทยเขาก็จะบอกห้ามรับประทานใช่ไหมตัวหนังสือสีแดง แต่นี่มันไม่มี ภาษาไทย แล้วคนบ้านเราหรือว่าเด็กน้อยก็อ่านภาษาอังกฤษไม่ออกนะมันก็มีภาษาอังกฤษอยู่นี่นะ นี่ don't eat เห็นไหมนี่อีกภาษาอังกฤษ นี่ภาษาอะไร มีหลายภาษาเลยจ้ะ แต่ไม่มีภาษาไทยเนาะ จ้ะ นั่นแหละจ้ะ เราต้องระวังจ้ะ ผู้ใหญ่ซื้อขนมไปให้ลูกหลานเด็กน้อยกินก็ต้อง อ่านก่อนว่ากินได้หรือเปล่าแล้วก็ อย่าแกะให้ลูกหลานกินจ้ะเนาะเอาทิ้งไปเลยจ้ะ มันเป็นผง กันความชื้นจ้ะมันจะเป็นซองเนาะแต่ละถุงขนมแต่ละถุงมันก็จะเป็นซองคนละแบบกันไปจ้ะไม่เหมือนกันเนาะ จ้ะ ดูแลสุขภาพดูแลตัวเองจ้ะ ขอบคุณที่หลายจะมาชมคลิปกันสวัสดีจ้า